โอ้เนาะมานำกันก็จะโทษเจ้าโทษข่อยเด้อเว้ย
เอ้ยเป็นอันตะเจกเครียดแต่ผู้ใด
กูได้เขียนไปไหนเขียนให้กระพุดอะไรก็ก็มาปาขี่เห็นว่าเขาเล่นนอกได้อีก
เจ้าเครียดแต่เมียมามันติไปว่าที่ขี่เสียตรง
เขาว่าใช้ว่าปาขี่เขาว่าพุ่นหัวหน้าใหญ่
สายแนมทาง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับดูครับมองทางนะ เอฟ ซี จะมารับ เซ็ตแต่
คันใดดอกรถคันใดดอกรถหลายอะพวก
มองมองนะมองทาง
มั่งแล้วก็มาจอดจักเทื่อ
รถเขาคันใดดอก
แต่มันมาไปหอดบ้านแล้วจะเทจะไหน
โอ้ข่อยก็คือสิก็โลกกาไปดีพุ่นล่ะงามๆพุ่นล่ะ บ้านนอกเขากรุงเนาะเจ้าก็ฮู้อยู่ตัวว่าบ้านนอกเขากรุงเนาะ
ยังก่อนจะจะฝากไปบอกแม่ยายไพ่ว่าจะได้ก่อน
ไหนบ่ได้กินดอกบ่เขียบ
จะว่า
อีหนูก็บ่ได้กินดอก
เป็นหยัง
ฮะน้อง
เป็นหยัง
น้องงัวก็บ่ได้กินดอก
เวลาก็ว่าเจ้าซัว
อืมเขาว่า ใส่ว่าบ้าขี่นึงเขาว่า
เศร้าเสือกินจักอย่างเลย
เศร้าซื้อให้กินแล้ว
โอ้ ตายก็เป็นคนใจหน่อยแต่น้องบัด
โอ้หัวอะไรเดี๋ยวจะย่อแล้วเฒ่าๆเอ้ย
โอ้ยเป็นน่าสงสารมาก เอฟ ซี
ย่ำเว้นก็ไม่ย่ำขึ้นบ่คือกันเนาะ เว้ายังสลาดเว้าอยู่เลยมึงคนมึงมาหูหน้าหูโม่เขา
เออแม่นแม่น
เว้ายังดีถึงย่อด่างแล้วของลง
ขอโทษกูเขียนไปด้วยมาสั่นไหน
เกลียดเป็นคือกันแหละ
เอฟ ซี ครับดู มองมองหารถ เอฟ ซี
เบิ่งทางคนที่มารับเลยมองทางหารถคนที่จะมารับนะครับผม
บ่เห็นซอดมาบ่เถื่อ
ไม่เห็นเปิดไฟ ไม่เห็นเปิดไฟเลี้ยวสักทีจะร้องไห้แล้วบัดนี้
จะว่าคันใดไปก็ได้คันนี้แหละวะเจ๊ก
เออติดไฟเลี้ยวบับบับบับจอดละบ่แม่นบ่บ่เห็นลงมาว่า
ว่าถ้าพด
อะ
อันบักเขียบก็ไม่ได้กิน
เออหนูหน้าก็ไม่ได้กิน
ว่า
น้องง่วงก็ไม่ได้กิน
กินแล้ว
ว่า
ตาย
บ่ยอมรับเจ้าของมาเจ้าของซัวแห้ง
เออ
หมดสิทธิ์แล้วจริง
ย่อมเข้าไปต่อเขาเว้ายังก็สร้างเขา ก็เฮาก็ช่วยลีแล้วเฮามาลงทางเนาะ
โอ้ แม่น
เปลือง
เออ
นะ
เปลือง
เบื้อง
โอ้ยแนมทาง เอฟ ซี
ตอนนี้ตัวแต่เขา
แต่คันใดดอกรถ เอฟ ซี
เขาเที่ยงก็ไม่ได้กินแม่นว่าแต่เจ๊ก
เออ
เออหิว
รถอีหยังคือดังแห้งแท้
หิวตัวบัดนี้เนาะ
ๆนี่ไปนะเพิ่นติ
กูขี่นี่บ่ไปหาบ่ วัดอันนี้วะ
ย่างแม่นไปโหลดไปจอด
นี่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 
เครื่องกูขี่เครื่องรถนี่บ่วะ
ไปเจ๊ก
ขึ้นรถนี่แหละไปรถ
เจ๊ก
ครับ
จอดรถไว้นี่ย่างแม่นไปรถเฮาไป
วะ
มัน มันง่าย
ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ให้ความหวังให้ความหวังว่าใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วบ่เห็นถึงฮอดเทื่อ
โอ้ย
เก้าแล้วเก้าอีกล่ะดิหัวน่ะ โอ้
ไม่ได้ยอมหรอกที่ผมนี่ลุ้นลุ้นเดี๋ยวนี้นะ
เออบ่ได้ยอมลุ้นมันแท้ๆล่ะ
ผมงอขึ้นล้นมันแล้ว
ลุ้นมันแท้แหละ
ลุ้นมันแล้ว
โอ้ตาย
พุ่นมาแล้วมาแล้วหุ่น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 
แม่แม่นอีหลีบ่
แม่นจำได้อยู่ดอก
ใส่
หุ่น
จักแมนบ่แมน
พี่แขก
จักแมนบ่แมน
ลงมากับเสนาละเติงนี่สอดพอวอมาแล้วเห็น
โอ้
ไหน
บ่นั่น
นี่ย่างมาเนี่ยนะ
คันไหนคันไหน
เออ
เออ
คันไหน
นี่ยางมา
นี่เด้เพิ่น
โอ
เห็นบ่เสือดาวมงค้ล
ย่างมา
ก็ลงงะเอาเถอะ
เอาเปิด
โอ๊ย
ทำอะไร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่
บ
เอาตกลง
แขก
เอาไงใครจะไป ใครจะไปคันนู้นคนหนึ่งไหมหรือยังไง หรือว่าจะตามตูดกันไป
ไม่เป็นไรวิ่งตามตามตัวดีกว่า
ตาม
ตาม
ง่าย
ตัวเนื้อ
ตูดนะ
ครับผมตามตัว
อ่ะคนละแก้วเอ๋เขาซื้อมาให้
จริงไหมอะ ตามสูตรมันจะจำได้ไหมล่ะ
ตาแจ็คขี้แตกแล้วนุ่น
เข้าห้องน้ำก่อนไหม
น้อยใจ
ไม่
ให้แต่แจ็คให้แต่แจ็คไปขึ้นคันนู้นพี่แขกขึ้นคันนี้พี่แขกรู้ทางไหมอะนะ
อ่ะ เออตอนแจ็คไปคันนู้นไหม
มันจะง่ายกว่า
ไม่ผมอยู่คันนี้ล่ะ
ไม่เขาจะไปคันนี้นะเดี๋ยวตามตูดนะ
อ่า
โอเค
รถไม่มีทะเบียน
โอเค โอเค
โอ้
รถเก๋งไม่มีทะเบียน
ย
ดีใจแล้วล่ะเมซี่มันมาครับแล้ว บางหันเกือบห้องแห่ละเมซี่เอ้ย โอ้ย
แต่รถคันไหนบ่มีทะเบียน
นี่
อ่ะตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงนะครับ วัดเมืองนนท์นะครับ วัดบัวขวัญนะครับ ตอนนี้ก็มีเอฟซี
เข้าประตูที่สี่
นำทางนะครับ นี่นี่นี่ครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว แต่เจ๊กว่าจะไหน
สวัสดีครับผม
ไปจะไหนบ่อัน ดีใจบ่มาฮอดแล้ว
ดีใจอยู่
เหมือนเฮามาแบบไหนนี่เฮา
แต่ก็
มันมันคือบ้านเฮาบ่เส้นทางที่เฮาสิมานี่
บอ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 
เป็นหนัง
งมเข็มในมหาสมุทร
โอ้ยทางก็จะว่าเมืองสิเนาะ ถ้าเขาว่าบ้านนอกกันตัว
เนาะ
ข่อยกับบ้านนอกอีหลีข่อยบ้านนอกกับกรุงเนาะ
มันนี้
บ่แต่เจ๊ก
โอ้นี่รถรถใหญ่แท้ก็ยังมาได้แต่เลยนี่จะไปเฮ็ดหยังนี่เห็นบ่นี่
จื้อ
บ่แต่เจ๊กขากลับให้เจ้าขับออกไปเด้อ
จากได้รถเขาหลวงพ่อเอ้ย เลยจะขับไปก็ขับไปข่อยจะขี่แท็กซี่กลับบ้านดอก
สวัสดี แพงนี่แท็กซี่น่ะ
เออเจ๊
หาหาแต่ทางออกเนาะมานำกันแท้ๆอู้
เจ้า เจ้าจะกลับแท็กซี่กลับ
เออ
โอ้ย โอ้ยว่านี่แม่กลับแท็กซี่กลับ
อันนี้รถตู้ รถชิบล้อเขาขนตู้ยังออกมานี่
โอ้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับมันไม่เหมือนบ้านนอกเนาะมันเข้าเมืองมัน ผมก็ตื่นเต้นเนาะการเข้าเมืองครั้งนี้นะครับเป็นเก็บภาพที่ประทับใจมากๆนะครับที่ได้มารู้จักนะครับได้มาเห็นคนในเมืองนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับเข้าสู่วัดบัวขวัญนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับก็ ขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้พ่อดาวแล้วก็เพื่อนๆมาในครั้งนี้นะครับไปดูกัน อ่าเป็นความจริงนะครับ
สาธุมาฮอดเลยเด้อวัดบัวขวัญ
ถึงวัดแล้ว ถึงวัดแล้ว
พ่ออีแม่ข่อยเอ้ย
โอ้ตบมือแปะๆนะครับวัดบัวขวัญพระอารามหลวงโอ้โห
ในที่สุดเราก็มาถึง ว้าว
ดูนะครับมาชมพร้อมๆกันนะครับตื่นเต้นนะครับที่ได้มาเจอในครั้งนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับอ่า ทางอ่า วัดนะครับพระอาจารย์อ่าที่เป็นเจ้าวาดเมืองนนท์เนาะนะครับที่ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับในครั้งนี้นะครับโอ้โหมีถ้ำด้วย
ลาน จอดรถอยู่ด้านหลังมันว่าซั่น
โอ้ยนี่นะครับผมก็จะถ่ายบริเวณสถานที่ให้ดูด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับอยากมาทำบุญนะครับอยากมากราบ พระอาจารย์ นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวหาที่จอดรถนะครับยังไม่ได้เจออาจารย์เลยนะครับตอนนี้นะครับก็จะถ่ายให้เห็นนะครับมุมบรรยากาศนะครับสถานที่นะครับ อ่า
เขานั่งมาแต่พีประมาณจักโลอะแต่มองเขาจอด สิบ
กลัวอยู่
อ่า
ว่าเขาเรียนไม่ตั้งใจคือว่า
มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะเอ้าแต่มันมีบานสะพานลอยอีกข้างบน ฮะ
จอดข้างหลัง
เอ้า นี่ครับ
แม่นทางรถไฟคือว่า
ประมาณนี้นะครับ
รถไฟฟ้า
แม่นทางเหรอ
บ่แม่น
แต่ว่าข้างบนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นสะพานอะไรเนี่ย
ผ่านอันนี้รถเพิ่น แบบว่าข้ามบ่ให้รถติดสินะทางแยกทางหยังนี่
ครับตอนนี้ก็วิ่งรถนะครับรอบวัดอยู่นะครับ
คิดว่าจะได้ดอก
ทางด่วนคือบ่ว่า
แต่เมื่อกี้เข้าเข้าไปอยู่ในวัดอยู่นะ
อืม
นะครับ
อืมที่พี่น้อง
นี่ครับ ก็จะให้ดูพร้อมๆกันนะครับโอ้ลาน
ประตู
คิดว่า
จอดรถ
สี่บ่
วัดใหญ่มากนะครับนี่โอ้โห
อารามหลวงแล้วเนาะธรรมดาติ
อะ อะไรนะ
วัดอารามหลวงแล้วเนาะธรรมดาจังได๋
วัดอารามหลวง
เป็น
มันเป็นเป็นวัดที่
วัดวัดหลวงแล้ว
วัดหลวงคือความเจริญ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผมคิดว่า
นะครับ นะครับความเจริญนะครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอีกทางหนึ่งนะครับประตูที่ห้า
บ่ได้แล้วประตูเขาให้ประตูเข้าประตูสี่
โอ้ เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้
ตัวหาแล้วตัวนี้
ประตูสี่
ประตูห้า เขาเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาเขาหาทางทางใหม่นะครับ
เพิ่นให้เข้าประตูสี่
ตอนนี้ก็ได้มาถึงวัด อารามหลวงนะครับวัดบัวขวัญนะครับถึงแล้ว เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับเออเข้าประตูที่สี่เมื่อกี้ก็
นี่นี่คือรถยายหนอกเหรอวะ
อ่านะครับทางวัดปิดประตู
ใช่เหรอ
นี่ไหมโตต้า
นะครับมันมีทางเข้าหลายทางนะครับ อ่าไปแล้วครับผมยังไม่ได้เจอยังยังไม่ท่านเจออาจารย์นะครับยังไม่ได้แจ้งนะครับ อ๋อท่านก็ถามข่าวในการเส้นทางในการเดินอยู่นะครับโอ้เงียบมากเลย ครับ สถานที่บริเวณวัดนะครับก็จะประมาณนี้ป้า
อ๋อหม้องจอดรถเพิ่นสุดยอดแล้วหม้องจอดรถเพิ่นนี่
ด ครับ ตื่นเต้นมากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับมีโอกาส เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม กับเพื่อนๆนะครับได้มา อ่าที่วัดนี้นะครับเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับจอดรถก่อน โอเค
มีบทจอด
เอาในที่สุดนะครับ เฮ้ย โอ้โหสุดยอดครับ เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับในที่สุดพวกเราก็มาถึงกันได้นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้อ่ากราบนมัสการพระอาจารย์เนาะพอดีกำลังโทรหาพระอาจารย์อยู่นะ ครับ มาถึงแล้ว ครับเป็นความจริงแล้วครับเป็นความจริงแล้ว อ่ะสวัสดีครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ในที่สุดผมก็มาถึงจุดมุ่งหมายแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่เชื่อว่าผมจะมีวันนี้ครับโอ้โห
ไม่เชื่อว่าผมจะมาฮอดเลยนี่
งานครับผมก็
ไปลงทางอยู่ว่า
สุดยอดครับเดี๋ยวค่อยรอดูรอชมนะครับว่าสถานที่ของอ่าวัดโบขวัญนะครับอ่า มันเป็นยังไงนะครับรอติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำอ่าความปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจของพ่อดาวก่อนนะครับ เย้แต่ที่สุดครับผมก็มาถึงแล้วกรุงเทพไม่ให้ใครโกหกผมได้ครับ
ผมเป็นกรุงเทพ
ฮะ
นี่นนท์
นนทบุรี
มาแม่นกรุงเทพบอก
บ่
นนทบุรี
เอา
กรุงเทพกับกรุงเทพนนท์กับนนท์ตัวเนาะก็เลยบอก
เออ
มันมันไม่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 เหมือนกันบอก
ไป
ไปหลวงพ่อยออยู่
สวัสดีครับคนสวยครับ
ครับสวัสดีครั
เป็นไงคะ
บ
ก็
ขับรถหลงเลยคุณ พี่พอ
อย่างนั้นเขาอย่างนั้นเขาไม่ได้บอกว่าบ้านนอกไง
นะ
บ้านนอกเข้ากรุง
ตัวดี
เอาใส่รถไว้ก่อนไหมจะหลงทำไม
มาใส่รถโอ้ย อันนี้ลื่นมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแย่
โอ้ย
มานี่ก่อนนะมานี่ก่อน
ใส่ไว้หลังรถ
อย่างเขาว่าบ้านนอกเข้ากรุงไง
โอ้ยดูหนวดพ่อพอดดิอ่ะ
เฮ้ยแย่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เดี๋ยวถ่ายรูปพ่อให้
ถ่ายรูปยืนยืน
โอ้โหมีการถ่ายรูปโชว์พี่ก่อน
เออพยายามพยายามผ่านคนนี้นะ
โอ้ยนี่ ถ้าหลงไปอีกนิดนึงอ่ะ
ไหน
พยายามผ่านคนนี้
ถ้าถ้าถ้าหลง
ผ่านผ่าน
อ๋อ
ไปอีกนิดนึงอ่ะพี่จะพาไปกินกุ้งตรงสุพรรณแล้วพี่ก็ส่งเลยแยกย้าย
อะไรนะ
ออกอย่างนั้น
เข้าแล้วไป
พาไปไหน
พี่อะ
ไปกินไปกินกุ้งเส้นสุพรรณบุรีแล้วก็
ตามโพส พี่อะโทรตามเธอตั้งแต่
อยู่ที่รถอยู่ที่รถ
ต่างคนต่างแยกย้าย
เธอ อยู่
ไม่ห้ามหลอกผมไปขายนะ
ไลฟ์เข้าไปก็แล้วว่าให้
โอ้ยไม่ขายแล้ว
เออ
จอดจะไปละ
รุ่นนี้แล้วมันไปขายไม่ได้กี่บาท
เลยกันไปใหญ่เลย นั่นน่ะคือเดอะมอลล์งามวงวาน
ขายยังอ่ะ
ไม่ใช่บางแค
ฮะ
อะไร
เรือไปไป
ไม่รู้
หลวงพ่อรออยู่ปะ
แต่แต่งตัวผ่านไหมนี่
ผ่าน
ผ่านไปไปไป
คนนี้ไม่ผ่าน
บาททำไงตัดตุ๊เป๋
ผมไม่ใส่ใส่ไม่ได้
เรียนหนูปลาคล่องใจไหม โอ้โหไป
ไม่ใช่บางแคงามวงวาน
แล้วแล้ว
ที่เธอไปหลังสุดนะคือ
ไง
เราก็ไม่เราก็ไม่จอดอยู่ที่เดิมถ้าไม่งั้นแล้วมันจะเข้าขับยูเทิร์นแล้วก็ไป
เวสโซ เขาจะไปส่งไปแบบมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไปถึงตรงนั้น
ตอนนี้พวกเราก็ อ่าเดิน เข้าไปกราบนะครับ บนโบสถ์นะครับนี่ครับ แบบนี้ครับ แต่ยังไม่ทั่วนะครับยังไม่ทั่วนะครับมี อ่านักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวนะครับบริเวณวัดนี้ครั้งนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำอะไรนี่ ถ้ำฮะพระพุทธถ้ำอะไรถ้ำพระอรหันต์ อ่า ถ้ำ ถ้ำ
ย่าอะไรนะ
พระอรหันต์อะไรนี่
ข้างในนี้จะเป็น
ฮะพระถ้ำถ้ำอรหันต์อะไรเนี่ยอ่านไว้ยังไงนี่อ่านไม่ออก เนี่ย
ถ้ำอรหันต์
พระอรหันต์ อรหันต์เถรานาค นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
อ๋อ นะครับ ก็ยังมีนะครับมีคนมากราบนะครับเดี๋ยวรอดูข้างในไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ไปเก็บลงไปนั่งในของไงนี่มั้ง
อ๋อเขาไปทำทำอะไรนี่
เขา ถ้าเจอมันจะมาใส่ดักว่าไว้
อ๋อนะครับ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังอ่ะ เดี๋ยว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  ขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตามไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไม่กล้าไปพี่เช็ค เดี๋ยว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 
เงินละก็ต้องมาละ
ฮะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูน่ากลัวมากเลยผมอยู่บนลิฟต์เนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเราเราเราพงวันเดี๋ยวเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะปักขาไหมนี่
ไม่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  ข้ามเลยข้ามข้าม
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดเลยวะ แล้วถอดรองเท้า แล้วถอด
ต้องคือไปนี้
โอ้ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมากเลย
รองเท้า
ฮะ โอ้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมนะมันเป็นแบบนี้อู้ อุ้ย เฮ้ยมัน มันหมุนติ้ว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  เดี๋ยวผมถ่ายมุมข้างบนนะครับ โอ้มีหนอง ของปลาด้วยนะ ก็มีข้างบนก็มีรถวิ่งโอ้ผมสั่นตกใจ โอ้กลัวน่ากลัว ไม่เคยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปกราบนมัสการพระอาจารย์ ต้องถอดรองเท้าก่อน นะครับโอ้ผมดีใจมากครับครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมอยากมาเที่ยวก็ได้นะครับเป็นวัดนี้เป็นวัดอารามหลวงนะครับน่าเที่ยวมากนะครับ ยังไงผมเรียกเรียงพูดไม่เป็นก็ขออภัยท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ด้วยนะครับ อาจารย์ถ่ายคลิปได้บ่นี่ ถ่ายคลิปได้บ่ โอ้อาจารย์ว่าถ่ายคลิปได้นะครับขออนุญาตได้ถ่ายคลิปนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอกราบ อ่าพระพุทธองค์ก่อนนะครับ บริเวณโบสถ์นะครับศาลาก็จะเป็นประมาณนี้ ไปใส่อาจารย์
พาพญาพจน์ไปห้องน้ำแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาฮอดแล้วเดี๋ยวไปผมกราบเท้าแทบเท้าต้นมือนี่มาฮอดแล้วเอาพ่อถือกล้องผมเนี่ย อ่ะพี่ว่าจะถือกล้องให้หน่อย
ใส่ยศมันจะได้
โอเคไม่เป็นไรถือไว้ประมาณนี้ ถือไว้
กำลังมาฮอดกำลังมาฮอด นั่งเลยครับ ครับผมครับผม ครับครับผมครับ เขาที่นางไปก่อน ไปไปว่ากับเจ้าไปคนเจ้าไปกินข้าวก็แซ่บตรง
เป็นบริเวณวัดที่ อ่าน่าท่องเที่ยวมากครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ ชมนะครับ ที่เป็นโบสถ์ เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมาก อันนี้เป็นบริเวณรอบโบสถ์นะครับ มีอยู่ชั้นมันมีหลายชั้นนึง โอ้โหเดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวก่อนเดี๋ยวจะหลงเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ
ว่าให้จอดรอตรงเดอะมอลล์ตอนที่เห็นทางที่ที่นั่งกันบอกให้จอด
ผมก็ยังถามอยู่ว่า
เอาให้นั่งกินได้สินะ
ตรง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 ที่ว่า
นั่งแบบนี้เลย
เดอะมอลล์มันมันเดอะมอลล์
โอ้โห
นี่เดอะมอลล์ตรงเดอะมอลล์งามวงศ์วาน
นะครับก็มากำลังเพิ่งมาถึงนะครับเราก็จะมานั่งกินข้าวตรงนี้ครับ
เส้นเดียวกัน
ถือว่าพระอาจารย์สุดยอดครับได้มาครั้งนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างมากเดี๋ยวรอดูรอติดตามนะครับว่านะครับ น้องดาวจะอยู่จุดไหนนะครับอ่านะครับตอนนี้ผมอยู่บนโบสถ์นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับ มี ระฆังด้วยให้เคาะนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ คนนี้ท่านมา น้องขอโทษด้วยนะครับ น้องอยู่อยู่ที่นี่หรือเปล่า
อยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้ อ๋อมามามาเที่ยวประจำไหมครับ
ก็บ่อยค่ะแต่ตั้งแต่เขาปฏิปฏิไอปฏิรูปตรงนี้
อ๋อขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผมครับครับผม ครับอ่าผมเป็นคนอ่าอีสานกำลังเพิ่งมาก็เลยถามดูอ๋อครับผม ครับ นะครับ ประมาณนี้ ครับ ก็ร่มไม้นะครับ เยอะมากเลยไม่รู้ว่านะครับ น้องดาวจะอยู่จุดไหนนะครับ แต่ว่าสถานที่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 น้องดาวจะมาอยู่นะโอเคครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคมากนะร่มไม้เยอะแยะนะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี นะครับ ที่ให้ พ่อดาวมีวันนี้นะครับ ขอบคุณน้องดาว ขอบคุณแม่แป้ง ขอบคุณพี่เดือนนะครับ ขอบคุณ ทุกทุกท่านนะครับ ที่ ผมดีใจนะครับ ดีใจที่ได้มาเจอ วัดอารามหลวงนะครับวัดบัวขวัญนะครับ ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ให้พ่อพ่อดาวได้มีวันนี้ นะครับ ผมอะไรปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจ มากๆนะครับ เดี๋ยวรอดูรอติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพ่อดาวจะถ่ายให้ดูว่าบริเวณวัดของวัดอารามหลวงนะครับ วัดบัวขวัญนะครับ มันมีอะไรที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็น่าสนใจกว่านี้นะครับ แล้วก็น้องดาวอยู่ตรงไหนนะครับโอ้ดีใจพูดไม่ถูกเลยดีใจมากมากนะครับรอติดตามนะครับ สวัสดีครับ